9 โมง แล้วก็ 10 โมง 11 โมง แท่ง 7 โมงทิ้งไปก่อน เข้าใจป่ะ เพราะว่าแท่ง 11 โมงเนี่ย มันจะปิดพร้อม H4 เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะ วาดได้ไหมเนี่ย
H4 ประกอบด้วย H1 กี่แท่งคะ
4 แท่ง
สี่แท่ง
เนี่ยเดี๋ยวครูจะมาเน้นเรื่องความสัมพันธ์ของ4 แท่งในหนึ่ง
ครูจะมีเดี๋ยวครูในชีตครูจะมีหน้านี้นะฮะที่จะขึ้นนะ
ซึ่งทุกคนจะต้องเขียนเป็น
ก็คือแท่ ง7 โมงถึง 11 โมงเห็นไหมฮะมันจะมีคู่
นี่
ที่ปิด7 โมง 8 โมงนะฮะแล้วก็8 โมง 1 นาทีถึง 9 โมงอ่ะ สองแท่งเนี้ยเนี่ยคือหนึ่งคู่แล้ว แล้วก็คู่ที่สองคือจะจาก9 โมง 1 นาทีถึง 10 โมงนะฮะแล้วก็จาก 10 โมงถึง 11 โมงอ่ะก็อีกคู่หนึ่งก็ทั้งหมด 4 แท่ง 4 แท่ง H1 ประกอบกันเป็น H4 แท่ง 11 โมง 1 แท่งครูพี่วินอธิบาย
เอาเดี๋ยวจะเอาแบบ
เดี๋ยวในชีตครูจะมีเป็นให้ระบายสีด้วยอะค่ะเพราะฉะนั้นตรงนั้นถ้าใคร
เดี๋ยวครู จะมีแถบนี้แหละ
เออทำไมรุ่นเราไม่มีอ่ะพี่ชม
ก็เราเรียนรุ่นแรก
เราต้องทวงใช่ไหม เดี๋ยวนะ ไปที่ Excel ก่อน เอา ปากกาไม่ติดเลยอ่ะพี่ปิ้นไปหาปากกาให้หน่อย
นี่ไงเจ้าหน้าที่
ไม่เป็นไรอันนี้แท่งกี่โมงนะครับ
อันนี้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูจากอันนี้อธิบายในกรณีที่มันเป็น buy หมดเลย แล้วก็จะดูจะสอนเรื่องของจะบอกเรื่องของที่การย้อนเก็บ body อันนี้แท่งสีเขียว มองเห็นไหมมองเห็นกันไหม ได้อยู่เนาะปากกามันไม่ติด
เดี๋ยวเขียนไว้ก่อนค่อยอธิบายทีเดียวก็ได้ เอาแล้วปากกาสีแดงไม่มีเนาะ
นี่อันนี้กรณีที่มันเป็น
เขียวหมดหรออ๋อ
เขียวหมดเลยค่ะพี่ชมเดี๋ยวแดงสีนอก แล้วก็อันนี้ H1 อันนี้
อ้าว
อ๋อ
เดี๋ยวที่มีหน้าที่เป็นวิทยากรสำหรับสอนเหรอ
มีเคส เมื่อวันที่แล้วการเก็บ body มันยังไงจะขอถามขอทำสไลด์
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวขอขึ้น
ได้ได้ได้
วงจร sideway แล้วเนี่ย อันดับแรกเลยคือเราต้องทำอะไร
อีกรอบ
ตีกรอบ สมมุติว่าอันนี้มันเป็นกรอบ sideway นะ สมมุติว่าอันนี้มันเป็นกรอบ sideway แล้วแรง buy มามหาศาลเลย ทีนี้ตอนจบที่มันจบแค่ 11 โมงอ่ะ พี่ปิ๊นอันนี้ไอ้ mark ลบออกใช่ไหม
เฮ้ยลบออกเปล่าหมูนี่ลบออกใช่ไหม
พี่เอามือจิ้มเลยเอามือจิ้มก่อน
เขียนมือดู
พี่ยูริเอามือป้าย
ฮะ sideway ได้ละทีเนี้ยอันนี้คือ H1 H1 นะ สี่แท่งเนี้ยเป็น buy หมดเลย มันก็จะพอแท่ง 11 โมงเนี่ย มันก็จะดันให้ H4 เนี่ยเป็น PA buy ถูกไหม ทีเนี้ยถ้าเกิดแท่ง H1 จบแบบเนี้ย การย้อนเก็บ body เนี่ยแทบไม่เก็บเลย หรืออาจจะย้อนมาแค่ กรอบบนของ sideway แค่นั้น ทีนี้แท่งที่มันโผล่ไปอ่ะ ออกไปปุ๊บเนี่ย อันนี้มันโผล่ไปแล้วนะ แล้วแท่งที่มันเริ่มแท่งใหม่อ่ะ ที่มันหลุดออกมาไปจากกรอบ sideway เนี่ย มันจะเป็นแท่งไส้หลัง sig นับขึ้นไป time frame H1 น่ะขึ้นไปอีก1,000จุด H4 นับไปอีก1,500แต่ให้เราระวังว่าย้อนเก็บ body มันจะน้อย คนที่จะรอมา retest อาจจะตกรถหรืออาจจะแบบได้ราคาที่ไม่สวย ให้จ้องไว้ แต่ you จะมี trick ของ you อันนี้เป็น trick ส่วนตัวนะ ไปลองฝึกดู you จะถ้า you มองดูละนี่กับ buy นี่กับ buy แนวโน้มมึงต้องจบ buy แน่ H4 มึงต้อง buy ตอนประมาณทัก10โมงครึ่งของแท่งที่มันจะจบแท่ง 11โมงเนี่ย
โอเค
you จะเข้าไว้เลย
คือ นี่อันนี้คืออันนี้สมมติแท่งนี้จบ 11 โมง
แท่ง 11 ใช่
ไอ้นี่จบ 10โมงไอ้นี่คือ 9โมงไอ้นี่คือ8โมง
10 9 โมงใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค
พอแท่งเนี่ยมันก็จะยังไม่จบใช่ไหมพอนาทีที่ 30เนี่ยดูละแนวโน้มละว่ามันต้องจบ buy แน่ๆ you จะเข้าเลย เพราะว่าเวลาที่มันออกไปเนี่ย you จะได้ไส้ของ sig ไม่ใช่ไส้หลัง sig ราคาจะดีกว่า อันนี้เป็นทิปส่วนตัวนะ แต่คุณต้อง MM พอร์ตนะ
ไส้ของซิกไส้ของซิกแปลว่าเวลาเขาปิดตรงนี้นะครับเวลาเขาปิดพี่อยู่ได้ราคาตรงนี้ปุ๊บ
ใช่
ไอ้ตรงนี้ราคาปิดตรงนี้
ใช่
ไส้อยู่นี้
ใช่
พี่อยู่ได้ตรงนี้แล้ว
ถูกต้อง แล้วเวลามันออกไปเนี่ยเราจะเริ่มนับรอบวิ่งคือเราเริ่มนับจากแท่งนี้ถูกไหมเพราะว่ามันเป็นไส้หลัง
โอเค ตรงนี้โอเค
sig แต่ you เนี่ย buy มาละ you ได้ไส้ของ sig เราจะได้ราคาที่ดีกว่า แทนที่เราจะได้แค่1,000จุด เราอาจจะได้1,500 H1 เราได้2,000อันนี้เป็นที่ส่วนตัวนะ แล้วต้อง MM พอร์ตนะ เพราะเราต้องสังเกตกราฟด้วย เพราะว่าถ้ามัน retest แต่สมมุติว่าถ้าแท่งเนี้ยดันจบเป็น PA sell คู่เนี้ยเป็น PA sell อย่าเพิ่งเข้า เพราะมันจะมา retest มันต้องกลับมา retest แล้วถ้ามัน retest กลางกรอบ sideway แล้วมันไม่หลุดให้ buy ขึ้นไป ถ้าแท่งนี้จบแดงนะ แต่ยังไง H4 ก็จบเขียว แต่มันจะย้อนเก็บ body ลึก อันนี้เข้าใจไหมคะ
ต้องหันแบบนี้
ไม่เข้าใจเหรอ
ต้องหันอย่างนี้
กูไม่ถนัด เข้าใจไหมอันนี้ใครสงสัยถามเลย
ฟังโน้น
ต้องเป็นการกรอบไหมคะ
ใช่ใช่กลางกรอบคือถ้ามันแท่งนี้มันจบแดงนะ มันต้องมา retest มันจะมา retest แต่เราดูว่ามัน retest ส่วนใหญ่นะจะ retest มาถึงตรงกลางกรอบแต่ถ้ามันหลุดนี่ตัวใครตัวมันนะแต่มันโอกาสน้อยมากยกเว้นว่ามันมีข่าวแบบนอกตารางอ่ะซึ่งมันอาจจะไกล แล้วที่ครูบอกอ่ะว่านาทีที่ 45 ถึง 48อ่ะมันจะแปลงร่างอันนี้ก็ต้องระวังแต่ you อ่ะ you เล่นแบบนี้อันนี้ส่วนตัวของ you นะที่ you เล่น
แปลงร่างนี่หมายถึงมันจะไปในทาง TA หรือว่ามันจะ
ไปทางตรงกันข้าม
ตรงกันข้าม
ใช่ นั่นแหละ อันนี้มีใครสงสัยไหมไม่ยากนะอันนี้ง่ายลองไปฝึกดู แล้วถ้า แล้วเราตีกรอบอ่ะ ตีทั้งกรอบ sideway H1 ตีทั้งกรอบ
เดี๋ยวนิดนึง
H sideway
เดี๋ยวขอย้ำให้นิดนึงเดี๋ยว
H4
บางคนอาจจะฟังแบบนั่น
งง
นี่ ก็คือกรณีที่พี่ยูเขาเข้าตรงนี้เพราะว่า H1 ก็เขียวแล้วอีนี่ H4 มันก็เป็นสีเขียวด้วยอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มองว่ามันน่าจะจบเขียวที่ 10 โมง 10 โมงครึ่งอย่างเงี้ยค่ะ PA
บาย
H4 ก็จะออกเป็น PA buy อย่างเงี้ยเนาะ ก็เลยกล้าเข้าตรงนี้ค่ะ
เดี๋ยวอันนี้ก็คือ day week ทุกอย่างทุก time frame เป็นเขียวหมดนะอย่าไปย้อนนะถ้ามันมีสักแท่งเป็นแดงต้องระวังแต่อันเนี้ยคือจริงๆ you เล่นอ่ะ you จะร้อยทุก time frame เนี่ยไปในทางเดียวกันแล้ว you ถึงค่อยเล่นมันจะค่อนข้างปลอดภัยแต่อันนี้มันเป็น trick แต่ถ้าใครแบบระวังอ่ะคืออันนี้คือสายซิ่งก็ไปรอให้มันออกจากกรอบ sideway ก่อน ประมาณนี้โอเคไหมเนี่ยจบแล้วมีแค่นี้กรอบ sideway แล้วก็ถ้าเราสมมติว่าเราจะเล่น มันยังไม่หลุด ไอ้ล่างเลยมันมาลากไปขึ้นไปเมื่อวันศุกร์หรือวันอะไรเราเล่นได้4รอบเลยนะ เล่นจนเหนื่อยอ่ะตีปิงปอง
เอาตีดิตีไป
ตีปิงปองจนเหนื่อยอ่ะไปไหนแล้วปากกา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขามาลงทีหลังเดี๋ยวเขาแอลกอฮอล์มาลงไม่เป็นไรหรอกมันเขียนไปแล้วเดี๋ยวเขาเอาแอลกอฮอล์มาลงทีหลัง
กรอบกลาง มันมามันไม่หลุดใช่ไหม ดูมันด้วยนะดูถามว่าหลุดไม่หลุด ดู M1 เหมือนที่นั่นแหละดู M1 ว่ามันมี PA ไหมไปขึ้นไปแล้วเรามาถึงตรงเนี้ย500แล้วดูก่อนว่ามันจะขึ้นไหมปิดก่อนก็ได้ แต่ถ้ามันยืนได้มันก็จะไปกรอบบน เราก็ถ้ามันไม่ยืนเราก็ buy เอ้ย sell มันลงมาแต่ you อะเล่นอะ you จะรอ buy อย่างเดียว you ไม่เล่น sell เพราะ you ไม่ถนัด อันนี้ส่วนตัวไม่เล่น sell เนี่ยเล่นอยู่เนี่ย เมื่อไหร่ที่มันมาแล้วมันจบแท่งแล้วเราดูแล้วว่า H1 เนี่ยมันมีแรง buy มาเนี่ยเราก็รอว่ามันหลุดกรอบ sideway หรือเปล่าแค่นั้นแหละที่เล่นอ่ะไม่ยากเลยกรอบ sideway อ่ะแต่เราต้องตีนะเราจะรู้พอเราตีใน time frame ใหญ่ทั้ง H1 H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 4 H1 เนี่ยแล้วเราไปเล่นใน M5 เราจะมองเห็นชัดเจนว่ากราฟมันมาถึงไอ้ตรงนี้มันเป็นกรอบ sideway H1 แล้วมันจะหลุดมา sideway มันจะหลุดมา H4 ไหมอะไรเงี้ยเราตีกรอบถ้าเราตีกรอบเราจะมองเห็นกราฟชัด สงสัยไหมตรงนี้
ตีทั้งกรอบ S4 และ S1 ถูกไหมคะ sideway
อะไรนะ
sideway ของพี่นี่ตีทั้ง S4 และ S1
ใช่ใช่ใช่ถ้ามันเป็น side แบบมองแล้วมันเป็นเหมือนจะ sideway ทั้งคู่เราจะตีทั้งคู่เลย เหมือนว่าเราตี time frame ใหญ่แต่เราไปย่อยเล่นเล่นใน time frame เล็กบางที M5 you ยังตีเลย you จะไปรู้ว่ามันดีดออกจากกรอบไปเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
แต่งง
อ่ะแล้วที่ครูบอกว่าถ้าเห็น sideway เนี่ยให้ยิ้มหวานไว้เลยนี่คือยังไงคะพี่ยู
ก็ยิ้มรอมันออกจากกรอบแต่บางคนถ้าใครไม่ถนัดที่จะเล่นในกรอบเนี่ยก็รอมันหลุด ถ้ารอหลุดออกมาล่าง retest ไม่ยืนกรอบล่าง sideway ก็กดมันลงมา เพราะแท่งที่หลุดออกจากกรอบ sideway คือแท่งไส้แหลมซิก H1 มันนับไป1,000จุด แต่ความมันจะออกเราอาจจะได้แค่800จุดก็ได้บางทีเราไม่ได้เร็วไงอาจจะได้เพราะว่าไส้แหลมซิกบางทีมันไม่ได้เป๊ะไงหมายว่านับพันแต่เราอาจจะได้จุดที่มันมาแล้ววิ่งไปแล้ว100 200อะไรเงี้ยเราอาจจะได้แค่800แต่ถ้า H4 มันจบด้วยเราก็นับไป1,500อย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ มีคำถามครับ เกี่ยวกับ sideway กับกึ่ง fake PA ครับ เดี๋ยวรบกวนขึ้นสไลด์อยู่กับพี่ปินแล้วครับ ส่งไปพี่ปินแล้ว
อะไรนะ
อะไรวะ
พี่ปิน
มี
อ่ะพี่ชมพี่ช่วยน้องอ่ะ
ส่งขึ้นสไลด์ไม่ไม่เดี๋ยวเขา
เดี๋ยวขอเอาจุดของพี่ยูตะกี้นิดนึง
อ่ะ
คือมันอาจจะมีแดงสลับบ้างในแท่งนี้เนาะพี่ยูเนาะ
ใช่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 
นะ เพราะมันเวลามันเป็น sideway เนี่ยถ้าสมมติเขียวขึ้นตรงนี้ราคาต่อกันมันก็จะออกนอกกรอบแล้วแต่ถ้ามันอยู่ในกรอบแปลว่ามันมีเขียวสลับหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ที่พี่ยูอธิบายนะฮะแล้วพอ confirm แท่งสุดท้ายเนี่ยหน้าตามันจะคล้ายๆอย่างนี้นะฮะคือมันอย่างเงี้ยแต่มันอยู่ในกรอบแล้วพอสมมติแท่งเนี้ยพี่ยูมั่นใจแล้ว
อืมแรง
เนี่ยเห็นไหมพอแรง buy ปุ๊บแกมั่นใจพอย่อลงมา
buy มามหาศาล
buy ปุ๊บพอปิด S4 เป็นตรงนี้ครับเนี่ยจะพี่ยูจะได้ก็คือปิดแท่งนี้นั่นแหละครับไอเนี้ยเนี่ยคือแท่งใหญ่เนี่ยคือตรงเนี้ยและ
อ่ะ
S1 S1 เป็นอย่างนี้นะฮะแล้วก็ S4 พอเรามาได้แท่งนี้ confirm ใน H1 ปุ๊บ เรา buy ตรงนี้ปุ๊บ เราก็จะได้ไส้เราจะได้ไส้ของ S4 ตรงนี้ นะครับ อันเนี้ย เป็นตัวอย่างตรงนี้คร่าวๆเนาะ
ขอโทษนะคะพี่ยูไอ้แท่งที่เป็นสีน้ำเงินที่มันพาดผ่านตรงกรอบ
แก็บลง
sideway
นี่เหรอ
พอมันพุ่งใช่ค่ะพอมันพุ่งออกพี่เข้าไหมคะ
ไม่เข้า
ไม่เข้าเนาะ
มันยังไม่จบแท่งนี่
ต้องรอจบแท่ง
เราเนี่ยแต่สมมติอันเนี้ยอันนี้มันเป็น buy ใช่ไหมอันนี้มันย้อนมาเก็บ body ถูกไหมแล้วมันดันเนี่ยมันก็ยังไม่หลุดเอ้ยมันยังไม่ยืนกรอบ อันนี้แท่ง อันนี้คือแท่ง 11 โมงถูกไหมอันนี้แท่ง 11 โมงนะ
ตี buy
พอแท่งบ่ายโมงเนี่ยมันมา retest เนี่ยมันมา retest เนี่ยมันไม่อยู่มันไม่สามารถมันไม่สามารถมาถึงกลางกรอบเนี่ยอันนี้อยู่ buy อยู่ buy คือแท่งเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ตอนแท่ง 11 โมงก็ได้มันอาจจะเป็นแท่งเที่ยงก็ได้แล้วก็มาเล่น time frame H1 ไง แต่ถ้ามันออกช่วงจังหวะที่ H4 จบด้วยเงี้ยมันจะมีแรงมันจะทำให้เราสามารถเล่นได้2 time frame แต่อันนี้ถ้ามันหลุดใน H1 เราก็เล่น H1 อย่างเดียวเราก็นับไป1,000จุด อย่างเงี้ย
ซึ่งตรงเนี้ย ไปเนี่ยมัน TP2 ไปแล้วมัน 3,000 จุดไปแล้วเนาะทีนี้เราก็ต้องระวังแล้วเพราะมัน 3,000 จุดแล้ว
วันนี้แบบมาจากที่อะไรมาเนี่ย อันเนี้ยมันยังมี gap เห็นไหมเนี่ยที่ยูบอกอ่ะมันยังมี
ใช่ใช่
gap ยังไม่ได้มาปิดเลยเนี่ย อันนี้มันกราฟวันไหนคะพี่ปิ้น
วันที่ 12ครับ วันจันทร์ที่แล้วที่มันพุ่งไปเลย
อ๋อวันจันทร์ที่แล้ว อ๋อแต่มันยังไม่มาปิดนะเนี่ยต้องระวังเนี่ยมันยังไม่มาปิดยูอุตส่าห์จะรอว่ามันจะมาแล้วยูจะถือเป็นหมื่นจุด
เหลือสองแก็บค่ะพี่ยู
ใช่ไหม
ค่ะเหลือแก็บละ 033 30
เนี่ย ตีไว้ไอ้ที่มันเป็นกรอบนัยยะไอ้พวกเนี่ยที่มันเป็นสาระสำคัญเนี่ยตีไว้เมื่อก่อนยูไม่เคยรู้นะเมื่อก่อนแบบคือเทรดแบบเขาไม่เข้าเหมือนก็ว่าเออทำไมถึงไม่เข้าใจว่ามันแม่ก็บอกว่ามันไม่มีอะไรเขาว่าไม่มีอะไรก็กูเทรดไม่ได้
ตีตรงไหน
ตอนเนี้ยเริ่มจะ get เนี่ยไม่ยาก
ตีเส้นไหนอะครับ
เอาไปไหนแล้วพี่